Dance on an Abductor or as a passenger on a Saucer เพื่อนๆจะต้องไปเต้นบนยานแม่หรือยาน ยู เอฟ โอ ก็ได้ เมืองที่มี ยู เอฟ โอ นะคะ ก็คือเมืองที่มีชื่อสีม่วง เพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการที่เปิดแมปแล้วก็ไปที่เมืองนั้นได้เลยนะคะ บินไปค่ะ คือเวลาบินไปเนี่ยให้เพื่อนๆเล็งให้ดีนะคะว่า ยู เอฟ โอ เนี่ยมันบินอยู่ช่วงไหนแล้วเราก็บินเข้าไปที่ ยู เอฟ โอ ได้เลย พอเข้าไปใกล้ๆแล้วใช่ไหมคะ ก็กดตัว E เพื่อที่จะเข้าไปในยาน ขอแนะนำให้ไปเต้นที่ ยู เอฟ โอ ดีกว่านะคะ เพราะว่ายานแม่บางทีมันก็เอาเข้ามา บางทีมันก็เอาออกมา อันนี้พอทรายบินมาใกล้ๆแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าทรายอยู่เหนือ ยู เอฟ โอ นะคะ เพราะว่าต้องการที่จะลงไปแล้วก็กด E เข้าไปค่ะ ทีนี้พอเราประจำที่ผู้โดยสารแล้วใช่ไหมคะ ก็กดเต้นได้เลย จะเป็น emote ไหนก็ได้ค่ะ emote ซื้อหรือว่า emote ฟรีได้หมดเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าการเต้นบน ยู เอฟ โอ ที่จอดอยู่มันจะนับหรือเปล่า ยังไงก็ลองดูนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง มาที่หน้านี้แล้วนะคะ ก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อของได้ตามปกติเลยการซื้อสินค้าโดยที่ใส่ Support a Creator ให้ทรายเนี่ย เมื่อเพื่อนๆซื้อของทรายก็จะได้ค่าขนม เพื่อมาช่วยเป็นทุนในการทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆนะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครสะดวก PayPal นะคะทรายก็มีลิงก์อยู่ทางด้านล่างของคลิปค่ะ